สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพาไปดูไอติมผักชีกัน อันนี้ก็เป็นบูธที่จัดที่พารากอน อย่างแรกเลยมันก็จะเป็นเหมือนแป้งคล้ายๆแบบแป้งโรตีสายไหมโรยด้วยถั่วหวานๆกรอบๆ แล้วก็ตักไอติมสามลูกเป็นไอติมสีม่วง ไม่รู้เหมือนกันว่ารสชาติอะไร แต่ว่าก็อร่อยดีนะ ก็จะเห็นว่าเขาตักเป็นลูกๆน่ารักมากเลย เอาจริงคือถั่วมันเข้ากับไอติมได้ดีมากแบบไม่รู้เหมือนกันนะ ถั่วมันหวานหวานกรอบๆอร่อยมาก แล้วสุดท้ายเขาก็จะโรยด้วยผักชีจ้า ซึ่งเจ้าผักชีเนี่ยมันก็แบบช่วยตัดรสชาติได้ดีเลยนะ แบบมันช่วยทำให้เรารู้สึกเฟรชขึ้นมาเลยอะอร่อยดี แล้วเขาก็จะห่อจ้า แล้วสุดท้ายก็หั่นเป็นแนวขวาง แล้วเราก็จะได้ออกมาเป็นสองก้อนจ้ะ